คนม้งใน สปป.ลาว หรือว่าในประเทศลาวนี่ ถูกกดขี่จากรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวมา 50 ปีแล้วนะ ตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจปี 1975 ถ้าเป็นไทยก็ประมาณ 2518 ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณบ่าย 2 ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขงเท่านั้นครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยมี FC ใน สปป.ลาว ส่งมาให้หลังบ้านจากภาคเหนือของประเทศลาว เพิ่นบอกว่าขอให้ปิดຊື່ อย่าเอาຊື່เพิ่นลงเฟซเด้อว่าซั่นนะครับ เพิ่นส่งเข้ามาครับ ประเด็นเรื่องคนม้งทางภาคเหนือของประเทศลาว ດຽວຊິຂຶ້ນຂໍ້ຄວາມໃຫ້ອ່ານເອົາເອງເດີພີ່ນ້ອງ. ຂຽນມາເປັນພາສາລາວ ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າອອກອາກາດໄດ້ແລ້ວ ຕອນນັ້ນເຂົາບໍ່ໃຫ້ອອກ ແຕ່ດຽວນີ້ອອກໄດ້ແລ້ວ ເພາະເຂົາເຮັດເກີນກວ່າເຫດ ເຂົາໄປຂ້າລາວສູງຢູ່ບ້ານນັ້ນຈົນເກືອບໝົດແລ້ວ ອີຫຍັງເພິ່ນຫຍັງ ໃສ່ບ້ານທີສອງ ແລ້ວເຂົາເຮັດເກີນກົດໝາຍກຳນົດ ເຂົາຍິງຊາວແຖວນັ້ນໝົດ ຍັງເພື່ອອີຫຍັງ ເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງ ເພື່ອແຕ່ເດັກນ້ອຍ ແລະຜູ້ເຖົ້າອາຍຸ 15 ປີຂຶ້ນໄປ ເຂົາຈັບໝົດ ແລະຍັງຂູ່ວ່າຊິຈູດ ຍັງຂູ່ວ່າຊິຈູດເຮືອນຖິ້ມໃຫ້ໝົດ. ເຂົາເຮັດເກີນກວ່າກົດໝາຍແລ້ວ ອາດຈະເກີດສົງຄາມແນ່ນອນ. ເຂົາຂ້າມົ້ງທັງສອງບ້ານເກືອບໝົດແລ້ວ. ຫົວໜ້າເຂົາກຽມລົງມາແລ້ວຕາມຂ່າວພາສາມົ້ງ. ຫົວໜ້າເຂົາຊິໃຊ້ຍົນ ຫຼືວ່າເຄື່ອງບິນບໍ່ມີຄົນຂັບ ມາທຳລາຍບ້ານລາວໃຫ້ກ້ຽງ. ຍ້ອນລູກເຂົາໄປເປັນທະຫານຂ້າມົ້ງ ເຂົາຊິເອົາຄືນ ເອົາໂດຣນຈູດໃຫ້ໝົດ ສະເພາະເຮືອນລາວວ່າຊັ້ນ. ເຂົາຊິເຮັດຢູ່ວຽງຈັນກ່ອນບ່າຍ ກ່ອນບ່ອນໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຂອບໃຈ ຫ້າມເອົາອອກອາກາດເດີ. ເອົ້າ ຄືວ່າຫ້າມຂ້ອຍເອົາອອກອາກາດ?
นี่คือจะเป็นคนม้งทางภาคเหนือของประเทศลาว ที่ผมเคยพูดตลอดนะครับว่าคนม้งในประเทศลาวเนี่ย ยังไม่ได้รับการยอมรับจากพรรคประชาชนปฏิวัติลาว หรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาว เพราะว่าพี่น้องคนไทยเข้าใจไหม เพราะว่าม้งในประเทศลาวเนี่ย ศูนย์รวมจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณ หรือบรรพบุรุษม้งคือใคร ก็นายพลวังเปา นายพลวังเปาคือใคร ก็คือทหารในพระราชอาณาจักรลาวสมัยก่อน ก็ต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ถามว่าลูกหลานคนม้งที่หลงเหลืออยู่ในประเทศลาวทุกวันนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในภาคเหนือของประเทศลาว รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวก็ต้องเล็งไปที่ม้ง ม้งก็ต้องตกเป็นเป้า อันนี้ผมเคยพูดมาตลอดนะครับ ในสายตารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย เขาไม่ได้มองว่าม้งเป็นคนลาวนะ เห็นม้งไปเป็นทหารก็แน่นอนครับ คุณไม่มีทางเลือกนี่ครับ คุณจะอยู่ในลาว คุณก็ต้องรับใช้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนม้ง พี่น้องม้งอีกจำนวนหนึ่งเขาก็หนีไปต่างประเทศ ข้ามมาฝั่งไทยก็อยู่ในเมืองไทย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ไปที่เพชรบูรณ์ หวังที่จะไปประเทศที่ 3 ไปไม่ได้นะครับ ถูกส่งกลับ ช่วงนั้นก็รัฐบาลไทยส่งกลับนะครับ นี่คือสาเหตุนะฮะ อย่างที่ข้อความนะครับที่เขาส่งมาให้ผมออกอากาศเนี่ยนะครับ เขาก็เป็นคนม้ง เขาบอกว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคเหนือนี่แหละครับ ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย ไปเผาบ้านเขา ไปฆ่าคนม้งด้วยนะครับ ไปทรมานเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเคยพูดตลอดนะครับ FC ก็เคยฟังว่า ชนกลุ่มน้อยในประเทศลาวโดยเฉพาะคนม้ง ตกเป็นเหยื่อรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว เอาสมมุตินะครับ สมมุติว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีลาว การที่เข้ามาสู่อำนาจได้ทุกวันนี้ เพราะใคร แล้วใครคือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวหลักๆ สมัยก่อน ก็ม้งลาว แล้วก็คือนายพลวังเปาเป็นผู้นำพา ในเพื่อว่านายพลวังเปานะครับ ลี้ภัยนะครับ หรือว่าไปอยู่ในอเมริกานะครับ ไปจบชีวิตที่อเมริกาอะไรก็แล้วแต่ ลูกหลานม้งที่ยังอยู่ในประเทศลาวก็ต้องถูกทรมาน มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ในประเทศลาวมันไม่ใช่ว่าจะเกิดการยอมรับทั่วประเทศนะ ในใจลึกๆของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย กดขี่ม้ง ระแวงม้งตลอดเวลา เพราะคิดว่าม้งเนี่ยจะมีความคิด ม้ง ณ ปัจจุบันในลาวเนี่ย ยังมองว่ามีกลุ่มทางนอกประเทศสนับสนุนให้มีการต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว คุณสังเกตไหมครับ ทางภาคเหนือของประเทศลาวทุกวันนี้ที่ไม่สงบเนี่ย ผมยังมองข้ามคำว่าพวกกลุ่มยาเสพติดด้วยซ้ำนะครับ ยาเสพติดนี่ผมให้ 50% ข่าวในประเทศไทยนำเสนอว่าต่อสู้กับกลุ่มว้าแดง อันนี้ผมก็ให้แค่ 50% ในใจลึกๆนะครับ ผมมองว่ามันมีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว อันนี้ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันมีกลุ่มอยู่แล้ว ถ้ายิ่งมีสถานการณ์ผสมโรงแบบนี้นะครับ มันก็ยิ่งเปิดโอกาสให้กลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลลาวอยู่แล้วเนี่ย เกิดความอยากเข้าร่วม เอาง่ายครับ อยากให้การร่วมมือ เพราะว่าไหนๆก็หมั่นไส้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวอยู่แล้ว เพราะเขาถูกกดขี่นะครับ คนม้งในประเทศลาวบางทีก็ถูกเลือกปฏิบัติ ไม่ได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนลาวในประเทศลาว ก็คือคนส่วนใหญ่ก็คือคนลาวลุ่มด้วยซ้ำ เหตุการณ์ทางภาคเหนือของประเทศลาวไม่ได้สงบเหมือนกับภาคอื่นๆนะครับ เพราะมันมีชนกลุ่มน้อยก็คือคนม้งบ้าง คนลาวเทิงบ้าง มันก็ทำให้รัฐบาลลาวเนี่ย สังเกตไหมครับ กองกำลังทหารส่วนมากก็คือจะอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวซะส่วนมาก นั่นคือแสดงให้เห็นว่าความไม่สงบในประเทศลาวเนี่ย มันเป็นการเมือง รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงของลาวก็พยายามที่จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปในหมู่บ้านคนม้งทางภาคเหนือ ก็ไปจับตาเขา ใช้อำนาจขู่เขา หัวหน้ากลุ่มแกนนำยังไง ถ้าสงสัยไม่ได้ถูกจับทันทีเลย เขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตั้งแต่หลังปฏิวัติ 1975 หรือว่าถ้าเป็นไทยก็ประมาณ 2518 คนม้งไม่มีความสงบนะ จะบอกให้นะครับ ม้งเด็กๆเกิดขึ้นใหม่นะครับ บางคนก็ไม่รู้ คิดว่าตัวเองเป็นลาว ก็มีบัตรประชาชนลาว แต่ฝ่ายที่มีอำนาจในลาวเนี่ยเขายอมรับหรือไม่ ในใจของเขา ไม่งั้นคนม้งจะไม่ถูกกดขี่แบบนี้หรอกครับ อันนี้ผมพูดกันตรงๆนะ ที่ผมเคยพูดนะครับว่า ทหารในประเทศลาวเนี่ย ทหารนะ ในประเทศลาว ทหารเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ ส่วนมากคนลาวลุ่มมีน้อย ส่วนมากจะเป็นลาวเทิง จะเป็นม้ง เพราะว่าเขาเอาคนกลุ่มนี้ เขาหลอกใช้ไง ใช้คนกลุ่มนี้ไปเป็นทหาร ค่าตอบแทนนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ เดือนหนึ่งไม่ถึง 5,000 บาท 3,000 บาทก็มี หักนั่นหักนี่เหลือ 1,000 บาทก็มี ส่วนมากก็เห็นแต่คนม้ง และพี่น้องคนไทยถามผมว่า ทำไมทหารลาวหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทำไมทหารลาวพูดภาษาลาวก็ไม่ชัดนะครับ ส่วนหลายมีแต่พี่น้องคนม้ง ถูกรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเขาหลอกใช้ นะครับ เพราะเขาไม่มีทางไปแล้วไง ทุกวันนี้การอพยพการลี้ภัยมันไม่ง่ายแล้ว เหมือนอดีตนะครับ ที่ม้งลาวแตกหนีข้ามไปฝั่งไทยนั้นนี่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขงเท่านั้นครับ สบายดี สวัสดีครับ